สวัสดีครับ ลุงภูมิครับ วันนี้จ๋า วันนี้หิมะตก วันนี้มาทำงานข้างนอกอีกแล้ว อ้าว ถอดหมวก ถอดโม่งก่อน หิมะกำลังตก ตกแฮงขึ้น แฮงขึ้นแล้วครับวันนี้ บ่ค่อยละ เห็นบ่ลูก ฝนตกลูก หิมะตกลูก โอ้ย หัวไหล โอ้ย เครื่องไฟครับ อ้าว ผมเบิ่งลูก หิมะตกแล้วลูก อ้าว ถ่ายไหมลูก เบิ่งแล้วลูก เห็นบ่ลูก พ่ออยู่เทิงเขาลูก เขาอ้อมเลยลูก หิมะกำลังตกครับ น่า เห็นบ่ เห็นขาวบ่ครับ ขาวหรือพ่อขาวขึ้นอยู่บ่ พ่อบ่ขาวนะ พ่อก็ดำๆ คือเก่าน่ะลูก บ่ได้ตากแดดคืออยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวนี้มันหนาวเนาะ โอเคแล้วครับ เปียกแล้วบัดนี้ เปียกหิมะแล้วบัดนี้ บ่เปียกหรอกครับ ฮ้อน บ่เห็นหนาวดอก อากาศประมาณ 4-5 องศาได้มั้ง ประมาณนี้นะครับ แต่หิมะตกครับ ตก เริ่มแฮงขึ้น แฮงขึ้นแล้วแหม เห็นบ่ลูก ภูมิ บ่ชัดอ่ะ น่าจะชัดกว่านี้ อ้าว นี่ โรงงานกำลังสร้างใหม่ครับ เห็นบ่ เครนเต็มอยู่พุ้นครับ ข้างหน้าพุ้น อันนี้มันข้างหลัง เขาอ้อมคักแน่น่ะ รอบ 10 ทิศเลย ดูได้ครับ เขาล้อม เวียนมาบรรจบ รอบภูเขาก็คักเลยเนี่ย อ้าว รอบนั่น โอเคนะครับ สวัสดีครับ คิดถึงนะครับ นี่นี่จ๋าลูกภูมิครับ สู้สู้ ทำงานก่อน เดี๋ยวลูกพี่จ่ม บ่เคยเห็นหิมะสิว่า <laughs> โอ้ย